ฝุ่น PM 2.5 กำลังส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเราเป็นอย่างมาก ฝุ่น PM 2.5 มีขนาดเล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมครอน ซึ่งสามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจและกระแสเลือดของเราได้อย่างง่ายดาย ฝุ่น PM 2.5 ประกอบด้วยอนุมูลของโลหะหนัก และอาจมีเชื้อโรคปนอยู่ ซึ่งสามารถก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อสุขภาพได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว อนุมูลของโลหะหนักสามารถสะสมในร่างกายไปเพิ่มความเสี่ยงด้านปัญหาสุขภาพต่างๆ ฝุ่นสามารถเป็นพาหะในการแพร่กระจายเชื้อโรคที่ก่อให้เกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เมื่อฝุ่น PM 2.5 ถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด มันสามารถก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพหลายประการ เช่น การอักเสบในระบบทางเดินหายใจ โรคหัวใจและโรคหลอดเลือด การเสื่อมสภาพของระบบภูมิคุ้มกันครับ การดูแลสุขภาพเพื่อต้านพิษจากฝุ่น PM 2.5 ด้วยสมุนไพรรางจืด การดื่มชารางจืดหรือน้ำสกัดรางจืด เป็นวิธีธรรมชาติที่สามารถช่วยลดผลกระทบจากฝุ่น PM 2.5 ได้ ชารางจืดมีคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระ และต้านการอักเสบ ซึ่งสามารถช่วยลดอาการที่เกิดจากการอักเสบภายในร่างกาย และป้องกันการเกิดโรคต่างๆ ได้ครับ คำแนะนำในการดื่มชารางจืด หรือน้ำสกัดรางจืด ควรเลือกชารางจืดที่ผลิตจากแหล่งที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้ เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีสารปนเปื้อน หรือปลูกเองก็ง่ายนะครับ ดื่มชารางจืดในปริมาณที่เหมาะสม ประมาณ 1 แก้วต่อวัน ไม่ควรดื่มติดต่อกันเกิน 7 วัน ควรสังเกตอาการข้างเคียงด้วยนะครับ หากมีโรคประจำตัวหรืออาการแพ้ควรปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเริ่มดื่มชารางจืดนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพดี สุขภาพดีเริ่มต้นได้ที่ตัดสินใจ และพบกับเนื้อหาด้านสุขภาพดีๆกันใหม่ในคลิปหน้าครับ